สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูพัชรินทร์ โสรัตน์นะคะหรือครูเอกนะคะจะมาสอนวิชานาฏศิลป์ ทีนี้เรามาดูปริศนาคำทายครูจะมี รูปภาพให้นักเรียนทายนะคะ3รูปภาพนี้ มีทั้งหมดด้วยกัน3พยางค์นักเรียนลองคิดดูนะคะว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะรูปแรกจะเป็นอะไรคะกำมืออันที่2จะเป็นกล่องกระดาษนะคะอันที่3นะคะเป็นรูปอะไรเป็นรูปหัวใจไหนลองทายดูสิคะว่ามารวมกันแล้ว คือคำว่าอะไรมีด้วยกันทั้งหมด3พยางค์ ได้ไหมคะ ลองคิดดู ได้หรือยังนะคะเดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะว่านักเรียนจะ ตอบถูกหรือเปล่า นี่ก็คือคำว่ากำลังใจนะคะมีใครตอบถูกหรือเปล่าคะ นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะเราจะมาเรียนต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าไปแล้วนะคะ เราครูจะทบทวนให้นะคะภาษาท่าที่นักเรียนเรียนไปแล้วเมื่อกี้ก็คือศัพท์ที่ใช้ทางนาฏศิลป์นะคะเป็นศัพท์เฉพาะของนาฏศิลป์เท่านั้นและภาษาท่าก็คือท่าทางที่ใช้เลียนแบบท่าทางกิริยาอาการโดยทั่วไปนะคะทีนี้เรามาดูที่เราจะเรียนใน คลิปนี้ก็คือการใช้ภาษาท่านาฏยศัพท์ทางนาฏศิลป์นะคะ แต่เป็นการประกอบเพลงปลุกใจนะคะมาดูเพลงปลุกใจก็คือเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นเร้าใจคึกคักนะคะฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมเกิดความรู้สึกคล้อยตามนะคะในอดีตนิยมเพลงปลุกใจนี้นะคะให้ทหารฟังเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้มีความฮึกเหิมในการต่อสู้นะคะเพลงปลุกใจแต่ละเพลงสามารถนำภาษาท่านะคะทางนาฏศิลป์ไทยและนาฏยศัพท์มาใช้ประกอบการแสดงเพื่อให้เกิดความสวยงามอย่างเช่นที่เราจะเรียนนะคะใน คลิปนี้ก็คือเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะ นี่ครูให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะก็คือเป็นชุดการแสดงผู้ชายผู้หญิงก็จะแต่งกายลักษณะท่าทางแบบนี้นะคะ ผู้หญิงในสมัยนั้นนะคะกรุงศรีอยุธยาทรงผมนักเรียนสังเกตเห็นทรงผมไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เด่นนะคะของเขาทรงผมก็จะบางคนก็จะไม่เป็นผมยาวนะคะเป็นผมสั้นของผู้ชายเลยนะคะ ทีนี้เราครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะของเพลงปลุกใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ วิชานาฏศิลป์นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ประกอบเพลงปลุกใจนะคะ เพลงปลุกใจคืออะไรนะคะ เพลงปลุกใจคือเพลงที่มีท่วงท่าทำนองหนักแน่นเร้าใจนะคะ ก่อให้เกิดความฮึกเหิม ความสามัคคี รักชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์นะคะ และร่วมมือร่วมใจป้องกันรักษาชาติประเทศชาติให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ ส่วนท่าทางประกอบเพลงนะคะ ส่วนใหญ่เป็นท่าทางธรรมชาติ ผสมผสานภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะ เพื่อให้เกิดความงดงามทางสุนทรียะ คนส่วนใหญ่มักเรียกท่ารำประกอบ ประเภทนี้ว่าท่ากำแบนะคะ คือการกำมือนะคะ แล้วก็แบมือชี้นิ้วนะคะ ประกอบบทเพลงนะคะ ส่วนบทเพลงปลุกใจที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะ เพลงปลุกใจกรุงศรีอยุธยาเป็นเพลงประกอบการแสดงละครประวัติศาสตร์เรื่องพระเจ้ากรุงธนนะคะ ซึ่งบทประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ กรมศิลปากรจัดให้ประชาชนชมณโรงละครศิลปากรเมื่อปีพ.ศ. 2480 ผู้ประดิษฐ์ท่ารำก็คือปรมาจารย์ด้านนาฏศิลป์นะคะ คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ ก็คือคุณครูละมุนยมคุปนะคะ และคุณครูมันทลีคงประพัฒน์และต่อมาพ.ศ. 2526 นะคะ ได้ปรับปรุงการแสดงเป็นการรำหมู่ชายหญิงนะคะ ผู้ปรับปรุงท่ารำก็คือผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณครูเฉลยสุขวณิชนะคะ และคุณครูละมุนยมคุปนะคะ โอกาสที่ใช้แสดงใช้ประกอบการแสดงละครเรื่องพระเจ้ากรุงธน และแสดงเป็นชุดวิพิธศนา ชุดวิพิธศนาก็คือชุดการแสดงทั่วไปนะคะ ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ ได้แก่วงปี่พาทย์และวงดุริยางค์นะคะ ส่วนการแต่งกายประกอบการแสดงก็คือผู้ชายจะสวมกางเกงขาสามส่วน สวมเสื้อคอตั้งผ่าหน้า มีผ้าคาดเอวนะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ ก็จะนุ่งผ้าลายจีบหน้านางยาวกอมเท้านะคะ ห่มสบายและใส่เครื่องประดับค่ะ เช่นสร้อยคอกำไล เข็มขัด สะอิ่ง ต่างหู แต่งทรงผมเป็นทรงมหาดไทยค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ บทร้อง ประกอบเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะ จะมีว่ากรุงศรีอยุธยาราชธานีไทย ถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดี เราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ยนะคะอันนี้คือท่อนสร้อยนะคะส่วนท่อนร้องก็คืออยุธยาธานีศรีสยาม เป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนอง บริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองท้าวอู่ทองทรงช่าง ให้ชาวไทยพอถึงคำว่าสร้อยนักเรียนก็กลับไปร้องท่อนสร้อยท่อนแรกก็คือกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทย ถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย แล้วมาเริ่มท่อนที่สองใหม่ก็คือครั้งโบราณแพ้พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นแผ่นดินไทย อยุธยาไม่สิ้นคนดีแล้วกลับไปร้องท่อนแรกก็คือท่อนสร้อยอีกรอบนึงพอสร้อยเสร็จนักเรียนก็มาต่อท่อนสุดท้ายก็คือชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมั่นไม่พลันหนี ชีวิตเราขอน้อมและยอมพี ไว้แก่ศรีอยุธยาคู่ฟ้าดิน สุดท้ายก็กลับไปร้องท่อนสร้อยอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะครูยกตัวอย่าง เพลงและท่ารำศรีอยุธยาเป็นคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนดูนะคะ
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยอยุธยาธานีศรีสยาม เป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนอง บริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองเท้าทองทรงสร้างให้ชาวไทยกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยครั้งโบราณแพ้พม่าเป็นข้าเขา พระนเร สวนเจ้าทรงผู้ใด ไล่ศัตรูไปให้พ้นแผ่นดินไทยศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดีกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ไทยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เพื่อไทยใจมันไทยภักดี ชีวิตเราก็น้อมและยอมพลีไว้แก่ศรีอยุธยาทั่วฟ้าดิน กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยที่เคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ไทยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
เสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะเรามาดูสรุปนะคะ เพลงปลุกใจนะคะ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้รู้สึกคึกคักฮึกเหิมและรักชาตินะคะ เป็นเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นเร้าใจ ซึ่งเราสามารถนำนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยมาใช้ประกอบเพลงได้ ทำให้เกิดความสวยงามและน่าสนใจค่ะ
เมื่อดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ในใบงานที่ 3 เรื่องเพลงปลุกใจเพลงกรุงศรีอยุธยานะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องแล้วเขียนลงไปในกระดาษหรือใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ จะมาส่งครูในสัปดาห์ต่อไปหรือถ่ายรูปส่งครูทางไลน์ก็ได้นะคะคำถามที่ 1 ก็คือเพลงปลุกใจคืออะไรให้บอกความหมายของเพลงปลุกใจมานะคะ ข้อที่ 2 เพลงกรุงศรีอยุธยาประกอบการแสดงเรื่องใด นักเรียนดูคลิปแล้วนักเรียนก็จะรู้นะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะคะ แล้วนำมาส่งครูเจอกันใหม่ใน ชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ